Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark.
สวัสดีครับ อยู่กับเป้นะครับ และทีมงานบริษัทไทยกรีนอะโกรครับ หลังจากที่เราได้แนะนำซิลโคเทตไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำหินแร่ภูเขาไฟตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าไคลน็อพติโลไลท์นะครับ แต่ไคลน็อพติโลไลท์จะมีคุณสมบัติและประโยชน์อย่างไรโปรดรอติดตามชมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ไคลน็อพติโลไลท์นะครับ เป็นกลุ่มหินแร่ภูเขาไฟของบริษัทไทยกรีนอะโกรนะครับ สำหรับคุณสมบัติไคลน็อพติโลไลท์นะครับ จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องกลิ่นเหม็นในคอกสัตว์ และสารพิษตกค้างในอาหารสัตว์กำจัดปัญหาการมีสารพิษในตกค้างในเนื้อสัตว์นะครับ และผลผลิตจากสัตว์เลี้ยง และยังสามารถจับแอมโมเนียก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟต์หรือก๊าซไข่เน่านะครับ อันเป็นสาเหตุของการเกิดน้ำเน่าเสีย ในบ่อกุ้ง บ่อกบ บ่อปลา บ่อตะภาพช่วยปรับสภาพน้ำในบ่อบำบัดน้ำเน่าเสียได้อีกด้วยนะครับสำหรับประโยชน์ไคลน็อพติโลไลท์นะครับ จับสารพิษในอาหารสัตว์ทั้งที่ตกค้างมากับวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ และสารพิษที่เกิดจากความชื้นคือเชื้อรา โดยเฉพาะในโคนม สามารถช่วยแก้ปัญหาสารอะฟลาท็อกซินตกค้างในน้ำนม และยังช่วยในการบดย่อยอาหารในกระเพาะสัตว์ได้ดี ในเป็ด ในไก่ ในนกกระทา ที่เลี้ยงเพื่อผลิตไข่ สามารถสร้างความแข็งแกร่งให้กับเปลือกไข่ และลดจำนวนไข่แตกปูบยุบ ซึ่งง่ายต่อการขนส่งครับ ลดปัญหากลิ่นเหม็นในคอกสัตว์ กลิ่นแอมโมเนีย ก๊าซไข่เน่า อีกทั้งยังหมดปัญหาในเรื่องแมลงวันรบกวน ช่วยลดความเครียดให้กับสัตว์เลี้ยง และผู้ที่อยู่อาศัยใกล้กับบริเวณคอกหรือเล้าสัตว์ เนื่องจากไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวน และยังช่วยลดปริมาณการตายของไก่ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จับก๊าซแอมโมเนียและก๊าซไข่เน่าในบ่อเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา หรือสัตว์น้ำอื่นๆ อันเป็นสาเหตุของการเกิดก๊าซไนไตรท์ไนเตรตซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำเน่า และยังมีส่วนช่วยเร่งการเจริญเติบโตของสัตว์ได้อีกด้วยครับ เดี๋ยวเราไปฟังวิธีใช้กันเลยนะครับ สำหรับวิธีการใช้นะครับ ไคลน็อพติโลไลท์ใช้ในสัตว์ปีก เช่น เป็ด ไก่ นก นกกระทา และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม โคเนื้อ โคนม แพะ แกะ เราใช้ผสมอาหารเพียง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักอาหารนะครับ หากเกษตรกรท่านใดประสบปัญหาในการเลี้ยงสัตว์น้ำ เช่น ปลา กุ้ง หอย สามารถนำไปหว่านลงบ่อ เพื่อจับก๊าซแอมโมเนีย ในอัตราส่วน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อพื้นที่ หนึ่ง ไร่ได้ใช้ทุกๆ สิบห้า วันนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยลดปัญหากลิ่นในคอกสัตว์ต่างๆ เช่น คอกหมู เล้าเป็ด เล้าไก่ โดยการนำไปหว่านทับลงบนมูลสัตว์ เพื่อดับกลิ่นเหม็น ก๊าซแอมโมเนีย ก๊าซไข่เน่า ที่เกิดจากการหมักหมมของมูลสัตว์ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับการรู้จักคุณสมบัติและประโยชน์ของไคลน็อพติโลไลท์ ไคลน็อพติโลไลท์ของเรานะครับ ผลิตจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพสูงและปลอดภัยอีกด้วยนะครับ มีขนาดเดียวนะครับ ขนาด สิบ กิโลกรัม แต่มี สอง แบบนะครับ แบบเม็ดกับแบบผง แบบเม็ดของเรานะครับ กระสอบละ สองร้อย บาท แบบผงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยกรีนอะโกร เพจ Facebook ไทยกรีนอะโกร Line Official นะครับ แอส ไซ ไทยกรีนอะโกร Line ไอ ดี นะครับ ที จี เอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ที จี เอ ศูนย์ศูนย์สี่ ครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า สี่ สอง ศูนย์ ห้า ถึง เก้า นะครับ หรือติดต่อฝ่ายวิชาการได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ศูนย์ ถึง สอง ช่องทาง YouTube นะครับ ไทยกรีนอะโกร ชมรมเกษตรปลอดสารพิษ และที่สำคัญไทยกรีนอะโกรของเรานะครับ สามารถสั่งซื้อทางช่องทาง Shopee Lazada ได้แล้วนะครับ สั่งง่ายๆ กดซื้อกดสั่ง ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลย สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหนรอติดตามชมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ
Empty.